เผื่อฝอนตกตอนเย็นอ่ะนนอีกคอดตกเมุ่อวายแล้วพี่ต้องรีบไปประชุมอ่ะเราเลิกกันเถอะอะไรนะหนูเป็นบ้านอะไรของหนูเนี่ยมีเรื่องอะไรกับบราให้คุยกันพี่รีบ วะคุณจะหลับจะนอนอะเซนด์หน่อีจะนอนยังไงฮะน่าลำคาญว่ะเร็วๆหน่อยดิเราไปด้วยเพราข้างนอกมันร้อนมากเลยต่อไปอะถ้าจะอกไปเที่ยวกับพี่หัดแต่งตัวให้มันเร็วหน่อยได้ปะชักชานอย่างก,กับป้าเลยอะ ังไม่เสร็จหรือวะเนี่ยจะไปกินเข้านอกบ้านไม่ใช่หรอทักทายแบบนี้ไม่ไปล้วเว้ยไปกินค้คนเดียวเลยไปลำคาญว่ะแต่วันนี้มันเป็นวันเกิดหนูนะ ยังอยู่ใต้ตึกวะเอาอยาแก้แลรคกระเพาะมาให้พี่หน่อยดิตามดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนะจะได้รู้สึกดีขึ้นขอบคุณน,นะแนทอะไรวะคบกันมาตั้งนานความหวว่ยที่มีให้กันยังสู้เคล็นไม่ได้เลยตาม น,นแค่เป็นห่วงตามแค่ครั้งเดียวอะตามคิดว่านัดดีกับตามมากเลยใช่ปะส่วนแฟนตามเขาดีกับตามมาตลอดที่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ใช่หรอเขาไม่ได้เป็นห่วงคิดดูให้ดีนะ แล้วอย่าลืมกินข้าวด้วยนะหนูออกไปซื้อกับข้าวแล้วจ้ะเอ้ต้องยม่งยากขนาดเลยสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นี่ แล้วหรอวะจะตกตุงเท่าไหร่เนี่ยนี่รองนะเก็่อนตอกตอนเย็นเอาไว้ไม่ต้องพูดไปแล้วพี่รีบอยู่กุญแจหนูวางไว้บนชั้นรองเท้านะต่อไปพี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีละหนูไปแล้วบาย เช้าวะคุณจะหลับจะนอนอ่ะเซน่าไอรี่จะนอนยังไงต่อไปอ่ะเขาจะออกไปเที่ยวกับพี่หัดแต่งตัวให้มันเร็วในแต่บ้านจะไม่เสร็จหรือว่าเนี่ยชักงัำอย่างกับป้าเลยทำร้องบ้านไม่ใช่หรอช่าชทำแบบนี้ไม่ไปลรืะไงเมื่อกี้คนเรื่องอะไรของหนูเนี่ยมีเรื่องอะไรกับมาให้คุยกันที่รีบยามนิสัยที่ไม่ดีมาใช้กับคนที่รักเราที่สุดหนูไม่เคยคิดจะจากพี่เลยแต่พี่เอง คอยดันหนูให้ถอยห่างตลอด